อิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง ไม่ใช่การมีเงินนับไม่ถ้วน แต่คือการมีเงินพอ ที่จะใช้ชีวิตตามที่คุณค่าของคุณต้องการ
เราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์แล้วนะครับ เราได้รู้จักแผนที่ในหัว ได้ค้นพบสไตล์การเงิน ได้เรียนรู้เครื่องมือในการติดตั้งโปรแกรมใหม่ และได้ฝึกใช้จ่ายอย่างสอดคล้องกับคุณค่า ทั้งหมดนี้นำเรามาสู่บทสรุปที่สำคัญที่สุด
ความมั่งคั่งที่แท้จริง หรือ True Wealth คือสภาวะที่จิตใจของคุณเป็นอิสระจากความกังวลเรื่องเงิน มันคือความรู้สึกสงบ ปลอดภัย และมั่นใจว่าคุณมีทรัพยากรเพียงพอที่จะดูแลตัวเองและคนที่คุณรัก พร้อมกับใช้ชีวิตในแบบที่มีความหมายสำหรับคุณ มันคือการที่เงินรับใช้ชีวิต ไม่ใช่ให้ชีวิตต้องวิ่งตามเงิน การปลดล็อกพันธนาการทางการเงิน คือการเดินทางจากภายในสู่ภายนอก ขอให้คุณใช้เครื่องมือเหล่านี้ต่อไป สร้างพฤติกรรมที่ยั่งยืน ลดความเครียด และเติมเต็มชีวิตด้วยความสุขที่เงินซื้อไม่ได้ แต่เงินสามารถเป็นเครื่องมือสนับสนุนได้ ขอให้ทุกท่านพบกับความมั่งคั่งที่แท้จริง ทั้งในใจและในบัญชี ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันครับ